เฮารอทงรอท่าฝนก็ตกค่ำ จะมันดีฝนก็ได้
ว่าคือตัวโตเอาว่าฉัน
<laughs> มาส้นห่มก็เลยมาเห็นฟาร์มหมูเพิ่นค่ะพี่น้อง
นี่ย่างกับไปซ่องในรถ
มา เบิ่ง ฟาร์มหมูเพิ่น
ขายลูกหมูก็
หมูแม่พันธุ์เพิ่นขายลูกหมูเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน ซื้อแม่พันธุ์เพิ่นมานี่ซื้อตัวน้อยๆมาเลี้ยงเอาบ่
แม่น
อันนี้พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ตัวนึง
พ่อพันธุ์นี่ตัวนี้ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อ5,000ตะยานมหมดแล้ว
โอ้ป้าดซื้อ5,000แต่ยานม
ซ้ำโคกเสาหน่อยหั่นล่ะ
อันเดี๋ยวนี้เพิ่นได้จักปีแล้วนี่หมูพ่อพันธุ์เนี่ย
2 ปีกว่า
โอ้ขนาด2 ปีกว่านะใหญ่ขนาดนี้เนาะ ซื้อว่าฟาร์มหยังนี่ฮะ
ผมซื้อ
<laughs> บ่มีซื้อ
ฟาร์มใหญ่ไหล
ฟาร์มใหญ่ไหล
ไหลมันคนสว่าง
ไหลบ้านโพนสว่าง อันเดียวนี้เพิ่นท้องอยู่บ่หมูเนี่ย
ท้องว่าจะโตแล้ว
ท้องบ่สู้โตแล้ว
แต่ว่ามันในไก่ที่ก่อนเรื่องของคืน มันไก่แล้ว
ทั้งพี่ใกล้แล้วมันเบ้าขึ้นคอกแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วกินคอกแล้ว
ใกล้คลอดแล้ว โอ้ เฮ็ดนาน้ำอยู่บ่ตา
เฮ็ดเด้คนนี้
เฮ็ดนาน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทา เพิ่นก็เลี้ยงหมูน้ำ เลี้ยงหมูไปน้ำสีเขาไปพร้อมพี่น้อง โอ้ยมีแต่แนวใดตัวนี้
ว่าก็ได้จ่ายไปที่กัน
มีลงสีพร้อมบุญ มึงดู มีลงสีพร้อม ลงสีนี่เฮาเก่าซาเล้งเฮานี่บ่ไปแก้เขาในบ้านมาสี เลี้ยงแต่หมูนี่บ่ ไม่ถามได้เลี้ยงแต่หมูนี่บ่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำบ่
เลี้ยง
ฮะ
งัวกับกล้วยยางละตัว
มีงัวกับควายอย่างละตัว
ยางละตัวสองตัว
จักหน่อยสิพาไปเบิ่งควายงามเพิ่น ถามแหน่ค่ะให้ถามแหน่อยู่บ้านใดเมืองใด
ต้นสว่าง
อยู่บ้านโพนสว่าง
ตำบลเพนอำเภอเพนหมู่14
ตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญซื้อวางไหนค่ะที่หาเพิ่นสนใจอยากได้ลูกหมู อยากได้ควายจังซี่ไหมค่ะ
คือผสม เมียซื้อไหล
ซื้อพอสมแฟนเพิ่นซื้อไหลเนาะจ้ะ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
081 047 6259
ค่ะ ตามเบอร์โทรเพิ่นย้ำอีกที่หนึ่งค่ะ
081 047 6259
ถ้า FC ท่านใดสนใจอยากได้ลูกหมู อีกจักหน่อยมันก็คลอดแล้วค่ะนี่ อยากได้ลูกหมูไปเลี้ยง แล้วก็สนใจอยากเบิ่งอยากได้ควายงามนำเพิ่นก็มีค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งควายงามเพิ่น กินแต่หัวอาหารอย่างเดียวบ่ใส่ห้ำอยู่นี่
ผสมห้ำ
ผสมห้ำนำ เศรษฐกิจพอเพียงคักเนาะ นาก็เฮ็ด งัวก็มี ควายก็เลี้ยง หมูแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ก็มี บ่ได้เอาไปทับทางใด แต่งไว้เบิดแล้ว เพาะขายลูกหมูอย่างเดียว ลูกหมูนี่ขายตัวละเท่าใดจ้ะ
2,000
ตัวละ 2,000 แค่หามีผู้สนใจ เพิ่นอยากสิมาเบิ่ง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดอยากได้ลูกหมูไปเลี้ยง พันธุ์หยังล่ะ ชื่อหมู มีชื่อพันธุ์อยู่บ่
สองสาย
สองสาย
แล่นเล็ดกับลาสไว้นั่นล่ะ ผสมบวกกันเป็นสองสาย
โอ้ พันธุ์หมูน่ะ ค่ะพี่น้อง ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องน้องเมยชาแนลเด้อจ้า มาสิพาไปเบิ่งควายเพิ่นบัดที่นี่
บ่ได้ไป